สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านโคกสะอาด อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะคะ และที่นี่ค่ะวัดป่าจันทรมณีหรือวัดภูกระแตนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับใครที่อยากจะเดินทางมาวัดภูกระแตค่ะ ก็สามารถมาตาม จี พี เอส ได้เลยนะคะ รับรองว่าถูกต้องแน่นอนค่ะ ค่ะวัดภูกระแตแห่งนี้นะคะ เอ่อ เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ค่ะ ชาวบ้านโคกสะอาดและก็บ้านหัวโจดนะคะ ก็ได้ได้เชิญแม่ชีไพจิตรเจดีย์มาอยู่ที่วัดแห่งนี้นะคะ และท่านก็ได้เป็นผู้นำในการบูรณะและก่อสร้างวัดตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาเลยล่ะค่ะที่นี่นะคะก็จะมีเจดีย์ที่สวยงามมากเลยค่ะ มีสีสันสวยสะดุดตามากๆเลย สามารถมองเห็นได้แต่ไกลเลยนะคะ และภายในก็จะมีพระพุทธรูปค่ะ เรียกว่าพระพุทธรูปองค์ดำนะคะ ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากจะแนะนำนะคะ เที่ยววัดก็จะมีความทั้งความสุขได้ความเป็นสิริมงคลนะคะ ได้อิ่มบุญอิ่มตาเลยล่ะค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่อง NidPapai ด้วยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ